สวัสดีครับนักเรียนครับพบกับครูระเวฟไรเดอร์ฟิสิกส์ง่ายๆสไตล์ครูระนะครับ วันนี้เรามา ในหัวข้อสเปกตรัมของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ซึ่งหัวข้อนี้เป็นหัวข้อบรรยายอีกเช่นเคยนะครับ สเปกตรัมของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคืออะไรนะครับสเปกตรัมของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็คือ การแบ่งแยก คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกเป็นความถี่ช่วงต่างๆนะครับ ซึ่ง นักเรียนจะคุ้นเคยกันดีเช่นคลื่นวิทยุคลื่นไมโครเวฟรังสีอินฟราเรดแสง รังสีอัลตราไวโอเลตรังสี X และก็รังสีแกมมาเป็นต้นนะครับ ทีนี้นักเรียน ที่กล่าวมาข้างต้นนั้นนะครับ เราจะเห็นว่า แต่ละ คลื่นแต่ละตัวนั้นนะครับจะมีความถี่กันอยู่ประมาณไหนนะครับ ตัวแรกนะครับสเปกตรัมตัวแรกจริงๆแล้วก็คือคลื่นไฟฟ้ากระแสสลับที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับจะมีความถี่อยู่ประมาณ 50-60 เฮิรตซ์นะครับต่อมาคือคลื่นวิทยุนะครับจะมีความถี่อยู่ประมาณ ถ้าเป็น AM นะครับจะอยู่ที่ประมาณ10กำลัง6เฮิรตซ์ถ้าเป็น FM จะอยู่ประมาณ10กำลัง8เฮิรตซ์นะครับต่อมาก็คือคลื่นไมโครเวฟนะครับความถี่จะอยู่ระหว่าง10ยกกำลัง8ถึง10กำลัง12เฮิรตซ์ด้วยกันนะครับ แล้วต่อมานะครับ รังสีอินฟราเรดนะครับรังสีอินฟราเรดนั้นจะมีความถี่อยู่ระหว่างประมาณนะครับ10กำลัง11ถึง10กำลัง14เฮิรตซ์โดยประมาณนะครับ ครูจะลองขยายขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวนักเรียนจะดูไม่ชัดนะครับ นิดหนึ่งนะครับ ต่อมาแสงนะครับแสงที่ ตื่นเช้ามาเราเจอพระอาทิตย์แล้วก็มีแสงนี้นะครับ แสงตัวนี้นะครับที่เราเรียกกันว่าแสงขาวนะครับ จะมีความถี่อยู่ประมาณ10กำลัง14เฮิรตซ์นะครับรังสีอัลตราไวโอเลตนะครับ จะอยู่ระหว่าง ประมาณ10กำลัง15ถึง10กำลัง18เฮิรตซ์แล้วก็รังสี X และรังสีแกมมานะครับ จะถ้าเป็นรังสี X นะครับจะมีความถี่อยู่ประมาณ10กำลัง17ถึง10กำลัง21เฮิรตซ์รังสีแกมมาจะอยู่ระหว่าง ประมาณ10กำลัง19ถึง10กำลัง22เฮิรตซ์ ที่ครูพูดมานี้นะครับนักเรียนก็จะเห็นว่าค่าต่างๆที่ครู ให้นักเรียนดูนะครับเพื่อที่จะให้นักเรียนได้เห็นว่า สเปกตรัมที่เราพูดถึง สเปกตรัมที่เราพูดถึงเราใช้ความถี่ช่วงต่างๆในการแบ่งแยกนะครับเพราะฉะนั้นครูก็เลย บอกชื่อสเปกตรัมนะครับบอกชื่อสเปกตรัม กับชื่อกับความถี่นะครับให้ดูว่าเราจะเห็นว่าความถี่ช่วงต่างๆนั้นก็จะคู่กับชื่อสเปกตรัมแต่ละย่านแต่ละย่านด้วยกันนะครับถ้าเราสังเกตดีๆเราจะเห็นว่าความถี่ที่ครูนำเสนอในตารางนั้นนะครับจะเพิ่ม ความถี่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับจาก 50-60 เฮิรตซ์นะครับก็จะเพิ่มเป็น1ล้านเฮิรตซ์เห็นไหมครับ ประมาณ1ล้านอันนี้100ล้านแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเป็นล้านล้านหลายล้านเลยนะครับจนถึงรังสีแกมมาตรงนี้นะครับทีนี้นักเรียนครับเราจะเห็นว่าแต่ละช่วงความถี่ ของสเปกตรัมนั้นก็จะมี ความถี่ที่แตกต่างกันในแต่ละย่านแต่ละย่านนะครับทีนี้เรามาดูที่ความยาวคลื่นนะครับ ในช่วงความยาวคลื่น ครูจะให้ดูตัวเลขประกอบนะครับในความยาวคลื่นนั้นนะครับเราจะเห็นว่าถ้าความถี่น้อยๆนะครับตรงนี้ความถี่น้อยๆ ความยาวคลื่น10กำลัง7แล้วก็จะลดลงเป็น10กำลัง2ถึง10กำลัง13แล้วก็กำลังจะติดลบลงไปเรื่อยๆนะครับนักเรียนจนไปถึงรังสีแกมมาเราจะเห็นว่า ความยาวคลื่นนั้น จะแคบเข้าแคบเข้าเรื่อยๆนะครับที่ครูนำเสนอตัวเลขตรงนี้เนี่ยนะครับอยากให้นักเรียนสังเกตว่า ถ้าความถี่มากขึ้นความยาวคลื่นจะน้อยลงนะครับนักเรียน โอเคนะครับ ทีนี้นะครับนักเรียนครับเราพูดถึงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ากันมาตอนนี้ ครูได้ อธิบายให้เห็นว่าความถี่ กับความยาวคลื่นสัมพันธ์กันยังไงและความถี่กับสเปกตรัมนั้นสัมพันธ์กันยังไงนะครับที่นักเรียนครับ เรามาดูการประยุกต์ใช้นะครับ นักเรียนอาจจะงงๆว่าเอ้า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยเรารู้จักด้วยเหรอนะครับนักเรียนมาดูนะครับ ทุกวันนี้เราใช้โทรศัพท์มือถือนะครับเราจะเห็นว่าโทรศัพท์มือถือนั้นอยู่ในช่วงคลื่นวิทยุนะครับ เราดู โทรทัศน์ เราฟังวิทยุ เรารับสัญญาณดาวเทียมเราใช้สัญญาณ Wi-Fi เหล่านี้อยู่ในช่วงคลื่นวิทยุทั้งหมดนะครับนักเรียน ต่อมานะครับ พอนักเรียนจะประกอบอาหารนะครับนักเรียนใช้เตาไมโครเวฟ มันก็ย่อมอยู่ในช่วงคลื่นไมโครเวฟนะครับ นอกจากนั้นเตาสัญญาณไมโครเวฟคลื่นไมโครเวฟนะครับยังสามารถรับส่งสัญญาณดาวเทียม การบอกตำแหน่งแบบ GPS แล้วก็เรดาร์ก็ยังใช้ไมโครเวฟนะครับนักเรียนจะเห็นว่ามีประโยชน์มากมายเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเราเลยนะครับ ทีนี้อินฟราเรดนะครับอินฟราเรดนักเรียนจะเห็นว่า เราอาจจะถ่ายภาพกลางคืนนะครับ เราอาจจะใช้ฟิล์ม ชนิดพิเศษนะครับซึ่งจำเป็นต้องใช้ เกี่ยวข้องกับรังสีอินฟราเรดนะครับรีโมทคอนโทรลเวลาเราจะดูทีวีอย่างเงี้ยนะครับเมาส์ไร้สายคีย์บอร์ดไร้สายเส้นใยนำแสงระยะไกลจรวดนำวิถีพวกนี้ใช้อินฟราเรดนะครับนักเรียนครับเห็นไหมเราจะเห็นว่า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามีความสำคัญมากๆนะครับ แสงนะครับแสงนี้ช่วยให้เรามองเห็นแน่นอนเราทำเลเซอร์แล้วก็เส้นใยนำแสงในระยะใกล้ก็ใช้แสงนะครับที่เราเรียกว่าแสงขาวคือแสงจากดวงอาทิตย์นั่นเองนะครับ ต่อมารังสีอัลตราไวโอเลตนะครับรังสีอัลตราไวโอเลต หลักๆเราจะใช้ฆ่าเชื้อโรคในอาหารในเครื่องกรองน้ำนะครับสร้างหลอดแบ็คไลท์นะครับหรือว่าหลอดเรืองแสงนะครับ ที่ธนาคารใช้ตรวจ ธนบัตรปลอมธนบัตรจริงธนบัตรแท้อย่างนี้นะครับ ต่อมานะครับรังสี X อันนี้นักเรียนคงจะคุ้นเคยก็คือการเอ็กซเรย์นะครับ การตรวจวัตถุอันตรายในกระเป๋าเดินทางพวกนี้นะครับใช้รังสี X นะครับ ต่อมานะครับ รังสีแกมมาซึ่งเป็นรังสีที่มีความถี่สูงสุดนะครับ ประโยชน์ที่นำมาใช้ก็คือเราจะใช้ในการถนอมอาหารนะครับ ฆ่าเชื้อโรคในอาหารทำลายเซลล์มะเร็งเป็นต้นนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีประโยชน์มากมายในปัจจุบันนะครับที่ครูเล่ามาทั้งหมดนี้นะครับอยากจะให้นักเรียนเห็นถึงการแบ่งแยกสเปกตรัมด้วยความถี่ย่านต่างๆและก็ประโยชน์ที่ เรานำมาใช้สอยนะครับซึ่งจะเห็นว่าครูได้แบ่งแยก สเปกตรัมนี้ ให้เห็นว่าแหล่งกำเนิดมาจากไหนนะครับความยาวคลื่นเท่าไหร่การเคลื่อนที่ในชั้นบรรยากาศนั้น อากาศบรรยากาศนั้น ตอบสนองอย่างไรเราใช้ประสาทสัมผัสในการรับรู้เป็นอย่างไรบ้างและก็การประยุกต์ใช้นะครับซึ่งตารางนี้นะครับครูจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับเพื่อนักเรียนจะได้ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ จากตารางนี้เราจะเห็นว่านักเรียนครับนักเรียนอาจจะ จดจำได้ไม่หมดนะครับเพราะฉะนั้นเราจะสรุปตารางนี้ออกมาเป็น ไดอะแกรมง่ายๆเป็นแผนภาพง่ายๆนะครับนักเรียนครับ ครับนักเรียนครับจากตารางสเปกตรัมคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ที่แสดงสเปกตรัมของคลื่นไฟฟ้าต่างๆและก็ ระบุความถี่ ความยาวคลื่นคุณสมบัติต่างๆนะครับ นักเรียนอาจจะจดจำได้ยากนะครับครูก็เลยนำมาสรุป เป็นแผนภาพง่ายๆนะครับซึ่งจะเน้นที่ ชื่อสเปกตรัมแล้วก็ความถี่และความยาวคลื่นแต่ว่าขอเน้นนักเรียนว่าแค่คร่าวๆนะครับนักเรียนครับนักเรียนจะได้ เห็นความสัมพันธ์ระหว่างสเปกตรัมความถี่และความยาวคลื่นในย่านต่างๆนะครับ เพื่อให้นักเรียนได้จำง่ายขึ้นเมื่อนักเรียนไปทำข้อสอบนะครับแผนภาพที่ครูสรุปมานะครับ แถวบนนะครับ แสดงตัวเลขที่เป็นความถี่แถวล่างแสดงตัวเลขที่เป็นความยาวคลื่นและตรงกลางตรงนี้จะบอกว่าเป็นชื่อสเปกตรัมของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอะไรนะครับ ตัวเลขความถี่นะครับตัวเลขความถี่นั้นจะเริ่มต้นที่10ยกกำลัง0และเพิ่มขึ้นทีละ2ทีละ2ไปเรื่อยๆ จน เป็น10กำลัง24นะครับเพราะฉะนั้นระหว่างนี้เนี่ยนะครับจากระหว่าง10กำลัง22ถึง10กำลัง24ก็น่าจะเป็นประมาณ10กำลัง23ประมาณนี้นะ ระหว่างกลางนี้นะครับจะเป็นเลขคี่นะครับประมาณนี้นะครับ ข้างล่างก็เช่นกันนะครับตัวเลขข้างล่างนะครับขยายให้นักเรียนดูนิดนึงนะครับจะได้ชัดเจน ขยายเพิ่มขึ้นไปอีกให้เต็มจอไปเลยนะครับ ข้างล่างนะครับตัวเลขนี้จะเริ่มต้นที่10ยกกำลัง8นะครับนักเรียน10ยกกำลัง8 10ยกกำลัง6จะเห็นว่าลบ2ลงไปเรื่อยๆนะครับเลขยกกำลังเลขชี้กำลังนะครับจะลดลงทีละลบ2ลบ2ไปเรื่อยๆจนสุดท้ายจะอยู่ประมาณ10กำลังลบ16นะครับ จากตัวเลขที่บอกความถี่และความยาวคลื่นเราจะเห็นว่าความถี่นั้นจะมีค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเมื่อไปทางขวามือนะครับส่วนตัวเลขที่เป็นความยาวคลื่นนั้นจะลดลงเรื่อยๆเมื่อไปทางขวามือแต่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเมื่อไปทางซ้ายมือ จะเห็นความสัมพันธ์ระหว่างความถี่และความยาวคลื่นว่ามันมีทิศ มันมีค่าที่ผกผันซึ่งกันและกันทีนี้นักเรียนครับ ประเด็นคือ นักเรียนจะต้อง รู้ว่าสเปกตรัมคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแต่ละตัวแต่ละตัวนั้นนะครับ เราจะดูได้ง่ายๆยังไงว่า มันมีความถี่เท่าไหร่นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ อย่างเช่นนะครับคลื่นวิทยุโทรทัศน์ในย่าน AM นะครับ ก็จะมีความถี่อยู่ประมาณ10กำลัง6เฮิรตซ์นะครับ คลื่น FM ก็จะอยู่ประมาณ10กำลัง8เฮิรตซ์ราวๆนี้นะครับไมโครเวฟก็จะอยู่ประมาณ10กำลัง8ไปถึง10กำลัง11ประมาณนี้นะครับโดยคร่าวๆนะครับนักเรียนอาจจะไม่เป๊ะเหมือนในตารางนะครับ ต่อมานะครับรังสีอินฟราเรดก็จะต่อจากไมโครเวฟก็คือประมาณอยู่ในช่วงระหว่าง10กำลัง11ไปถึงประมาณ10กำลัง14ประมาณนี้นะครับส่วนแสงขาวนะครับแสงขาวแสงอาทิตย์ตื่นยามเช้าขึ้นมาเห็นแสงขาว ซึ่งมีสเปกตรัมเป็น ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงแต่ทำไมเวลาครูเขียนครูเอาแดงขึ้นมาก่อนเพราะว่าเราเรียงลำดับจากความยาวจาก ความถี่น้อยไปความถี่มากนะครับความถี่น้อยคือสีแดงความถี่มากคือสีม่วงนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงสลับกัน แดงไล่เรียงไปจนถึงม่วงนะครับ แสงขาวตัวนี้จะมีความถี่อยู่ประมาณ 10 กำลัง 14 เฮิรตซ์นะครับแล้วก็รังสี UV รังสี UV ก็คือรังสีเหนือม่วงของเราเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ในระหว่าง 10 กำลัง 14 ไปถึงประมาณ 10 กำลัง 17 16 17 18 เฮิรตซ์ประมาณนี้นะครับซึ่งที่ครูไล่ตัวเลขมาเนี่ยครูไม่ได้ไล่ตัวเลขที่เป็นตัวเลขที่ชัดเจนแต่ว่าให้นักเรียน เห็นคร่าวๆว่าอ๋อการดูแผนภาพนี้ดูแบบนี้นี่เองนะครับโอเคนักเรียนก็จะเห็นความสัมพันธ์อย่างที่ครูเคยเอา อย่างที่ครูเอ่ยไว้ตอนต้นก็คือ จะเห็นว่าความถี่สัมพันธ์กับสเปกตรัมอย่างไรและสัมพันธ์กับความยาวคลื่นอย่างไรนะครับเวลาทำข้อสอบนักเรียนจะได้นึกถึงภาพนี้แล้วก็สามารถที่จะ วิเคราะห์ข้อสอบได้ง่ายขึ้น ตารางนี้นะครับตารางนี้แสดงให้นักเรียนเห็นว่าถ้าเราเรียงนะครับแกมมานี้จะมีความถี่สูงสุดนะครับความถี่มากสุด ความถี่มากแล้วก็ เรียงความถี่จากมากลงไปหาน้อยเห็นไหมครับความถี่จากมากไปหาน้อยนะครับทีนี้ถ้าเรียงตามความยาวคลื่นความยาวคลื่นของแกมมาจะน้อยลงไปหามาก พลังงานนะครับเราจะเห็นว่าพลังงาน กับความถี่พลังงานคือ E ความถี่คือ F เนี่ยมันจะเป็นแท่งคล้ายๆกันซึ่งจะสวนทางเฉพาะความยาวคลื่นก็คือแลมดาตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นจากรูปนี้เราจะเห็นว่าเราจะได้ความสัมพันธ์ว่า E แปรผันตรงกับ F ก็คือพลังงานของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแปรผันตรงกับความถี่ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั่นเองนะครับนักเรียนดูครับ ถ้านักเรียนเรียงนะครับเรียงจากไฟฟ้ากระแสสลับขึ้นไปข้างบนนะครับไปหารังสีแกมมานะครับจะเห็นว่ารังสีแกมมานั้นตัวแรกนี้นะครับจะมีอำนาจทะลุทะลวงสูงเราจะเห็นว่ามันอยู่ยอดแหลมๆเห็นไหมครับส่วนคลื่นวิทยุโทรทัศน์และไฟฟ้ากระแสสลับจะอยู่ตรงฐานถ้านักเรียนเทียบกับหอกนะครับเราจะเห็นว่า ปลายหอกจะเป็นแกมมาคมหอกลงมาเรื่อยๆลงมาเนี่ยนะครับจนไปถึงฐานหอกตรงนี้เนี่ยจะเป็น รังสี X อัลตราไวโอเลตอินฟราเรดไมโครเวฟวิทยุโทรทัศน์และไฟฟ้ากระแสสลับเรียงลำดับลงมานะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า ยิ่งทะลุทะลวงได้มากความยาวคลื่นยิ่งจะน้อยถ้าความยาวคลื่นน้อยความถี่ก็จะมากสลับกันไปสลับกันมาตามตารางนี้นะครับนักเรียนมาดูการทำโจทย์นะครับว่าในลักษณะของตัวนี้โจทย์คืออะไรอ๋อก่อนจะไปโจทย์นะครับนักเรียนครับ เรามา อธิบายเมื่อกี้เราอธิบายในเชิงข้อมูลนะครับทีนี้ถ้าเราจะเอาสูตรมาอธิบายล่ะนะครับนักเรียนครับเราจะเห็นว่า เราจะเห็นว่า สูตรของอัตราเร็วคลื่นนะครับก็คือ v เท่ากับ f lambda โดยเรารู้แล้วว่าเรื่องคลื่นเนี่ยอัตราเร็วมันคงที่ก็คือ v เท่ากับ3คูณ10ยกกำลัง8หรือเราจะเขียนใหม่เป็น c เท่ากับ f lambda ก็ได้นะครับ c ตัวนี้เราคงจะจำในคลิปที่ผ่านมาได้ว่า c ก็คือทิศการเคลื่อนที่ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั่นเองนะครับซึ่งก็คือมีค่าเท่ากับ3คูณ10ยกกำลัง8ตัวนี้นะครับถ้าให้ c ตัวนี้เป็นค่าคงที่นะครับเราสลับ ตัวนี้เป็นค่าคงที่ถ้าเราย้าย f มานะครับเราจะได้ว่า c ส่วน f เท่ากับ lambda ถ้าถอดค่าคงที่ออกเราจะได้ว่า1ส่วน f จะเท่ากับ lambda นั่นหมายความว่า f กับ lambda มีค่าผกผันซึ่งกันและกันเอ้ยไม่ใช่เท่ากับนักเรียนเป็นแปรผันนะครับแปลความสัมพันธ์แบบแปรผกผันนะครับเขียนใหม่จะได้ว่า lambda แปรผกผันกับ f นะครับอย่างนี้นะนั่นหมายความว่าถ้า lambda มากถ้า lambda มาก f จะน้อย ถ้า lambda น้อย นะครับ f จะ มากเห็นไหมครับเราสามารถที่จะอธิบายด้วยสูตรก็ได้นะครับทีนี้นักเรียนครับเรา ครับ จากหลักการจำนะครับ จากหลักการจำ ความถี่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในย่านต่างๆนะครับเมื่อกี้เราได้หลักว่า เราจะเอาแสงไว้ตรงกลางใช่ไหมนักเรียนเราจะเอาแสงไว้ตรงกลาง ก่อนแสงมีอยู่3ตัว นะครับแบ่งแสงไว้ตรงกลางก่อนแสงมี3ตัวหลังแสงมี3ตัว เหนือแสงขึ้นไปก็จะเป็น UV รังสี X แล้วก็แกมมานะครับ ใต้แสงลงมาก็จะเป็นอินฟราเรด ไมโครเวฟ แล้วก็วิทยุ นะครับ ทีนี้ถ้าเราเรียนก็คือความถี่น้อยความถี่ตัวนี้จากน้อยไปเรื่อยๆ จนมากสุดตรงนี้ ถ้าเป็นแลมด้าความยาวคลื่นตัวนี้ก็จะมากแล้วก็ไปน้อยสลับกันใช่ไหมครับจะสลับกันตามนี้นะครับส่วนประโยชน์ใช้สอยเราค่อยว่ากันนะครับนักเรียนย้อนกลับไปดูตารางอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้นักเรียนครับสำหรับการทำโจทย์นะครับจากหลักตรงนี้นะครับที่เราจำมาเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าโจทย์เราเขาจะถามยังไงบ้างนะครับอันดับแรกเรามาดูโจทย์ข้อที่1เลยนะครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทุกชนิด เคลื่อนที่ในสุญญากาศมีสิ่งหนึ่งเท่ากันเสมอคืออะไรนะครับ ตอบได้ทันทีว่าสิ่งที่เท่ากันก็คือความเร็วนั่นเองคือมีความเร็วเท่ากับ3คูณ10ยกกำลัง8เมตรต่อวินาทีไม่ว่าจะเป็นวิทยุไมโครเวฟอินฟราเรดแสง UV X แกมมามีอัตราเร็วใน สุญญากาศเท่ากันนะครับข้อ2ครับ ในกรณีข้อ2นะครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากดวงอาทิตย์ สเปกตรัมใดเคลื่อนที่มาถึงก่อนในเมื่ออัตราเร็วมันเท่ากันนะครับมันต้องมาถึง โลก พร้อมๆกัน คือตัวเลือกที่4นะครับเห็นไหมครับจะเห็นว่าข้อสอบไม่ได้ยากเลยนะครับต่อมาครับข้อ3ครับการแผ่รังสีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าต่อไปนี้ข้อใดมีความยาวคลื่นสั้นที่สุดนักเรียนก็ต้องย้อนขึ้นไปข้างบนนะครับความยาวคลื่นสั้นความถี่จะน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าความยาวคลื่นสั้นความยาวคลื่นสั้นความถี่จะมากก็คือเจ้าแกมมานั่นเองนะครับนักเรียนก็มาดูคำตอบก็คือตัวเลือกที่1รังสีแกมมาเห็นไหมครับ ข้อ4ครับ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ต่อไปนี้คลื่นชนิดใดมีพลังงานมากที่สุดนะครับจาก ตัวนี้เราได้อธิบายไปแล้วว่าพลังงาน E ตัวนี้จะแปรผันตรงกับ F เพราะฉะนั้นตัวไหนที่มีความถี่มากที่สุดพลังงานย่อมมากที่สุดไปด้วย นักเรียนก็มาเรียงดูนะครับว่าอันไหนมากที่สุดในตระกูลนี้นะครับที่เขาให้มามีไมโครเวฟอินฟราเรดแสงแล้วก็ X ถ้าเราเอาแสงเป็นตัวกลางนะครับถ้าเราเอาแสงเป็นตัวกลางเหนือแสงขึ้นไปก็คือรังสี X ส่วนที่เหลือตัวนี้คือใต้แสงหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกที่สุดในข้อนี้ก็คือรังสี X นั่นเองนะครับเป็นคำตอบที่ถูกที่สุดครับสำหรับคลิปนี้นะครับ นักเรียนก็ได้ความรู้เกี่ยวกับ ประโยชน์การใช้สอยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าการแบ่งแยกคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นสเปกตรัมต่างๆแล้วก็การทำโจทย์นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ